เนี่ยคันมันบ่มีหลักฐานกูบ่มาเว้าดอกเนี่ยมันมีหลักฐานเนี่ย
จะไปเอามาแต่ไส
ฮะ
จะไปเอามาแต่ไส
มันก็หมู่เขาส่งมาให้เนี่ยนั่งเฮ็ดจังนี้เนี่ย
เงียเล็บ
ฮะ
เงียเล็บ
โอ้บ่มีแนวเฮ็ดติแค่เล็บอ่ะ
บ่บ่มีแนวเฮ็ด
มื้อวานไปเฮ็ดหยังมามื้อวาน
ไปเฮ็ดอีหยัง
ฮะ
ไปเฮ็ดอีหยัง
มื้อวานไปเฮ็ดหยังมา
อู้บ่ได้ไปเฮ็ดหยังดอกอยู่บ้านซื่อๆนั่นตั่ว
อยู่บ้านนั่นเด้ ช่วงบ่ายๆนี่คือบ่เห็น
บ๊ายบายก็อยู่บ้านนั่นล่ะบ่ได้ไปไสจักเที่ยดอก
บ่ได้ไปไสเบิ่งดูนี่ นี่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 
บ่มีหยัง
มีหลักฐานนี่มีนี่เห็นบ่
อีหยังมีหยังหลักฐานอีหยัง
นั่นนั่นนั่น ไปถ่ายคู่ผู้ใดมา
อู้ไปคุยอีหยังกับผู้ใดบ่มีจักเที่ยดอกบ่ได้ไปไส
นี่หลักฐานมีอยู่เนี่ยบ่ได้ไปไสเนี่ยเนี่ย
บ่ได้ไปไสจักเที่ยอยู่บ้านนอนอยู่บ้านอยู่นั่นล่ะสิไปไสเดี๋ยวนี้
ไปเฮ็ดหยังมา
โอ้ยบ่ไปเฮ็ดหยังจักเที่ยดอก
นั่น
สิไปเฮ็ดหยัง
แต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่สร้างแต่เรื่องเนาะ
บ่มีเรื่องดอกบ่มีได้ไปถ่ายรูปกับผู้ใดก็อยู่บ้านน่ะล่ะนอนอยู่บ้านน่ะน่ะ
อืม บ่ไปแพงเลยเนี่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 ยหลักฐานนี่คือหยังเนี่ย
อีหยังบ่มีหยังเจ้าไปเอามาแต่ไสบ่มีดอก
เออ เนี่ย เนี่ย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 บ่มีจั่งใดเนี่ย
เจ้าตัดต่อ
สิแก้ตัวสิแก้ตัวว่าจังไดเนี่ยเนี่ย
เจ้าตัดต่อรูปมา
บ่ได้ตัดต่อดอกเนี่ยเขาส่งมาให้ทางไลน์เนี่ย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 
เอา ข่อยอยู่บ้านแหมเจ้าตัดต่อคักละเนี่ยเมื่อวานข่อยอยู่บ้านเบิดมื้อเนาะเอา
เบิดมือใส่ตอนบ่ายคือบ่เห็น
ตอนบ่ายข่อยก็นอนอยู่หลังบ้านนั่นแหละข่อยสิไปไสข่อยก็นอนกลนสูดๆอยู่นั่นน่ะ
สิมานอนกวนสุดๆอีหยังอะบ่เห็นน่ะเมื่อวานน่ะนั่นเมื่อวานนี่เนี่ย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 เห็นอยู่เนี่ยคู่กับบักใดเนี่ยเนี่ยเบิ่งดู
เจ้าไปเอามาแต่ไสคลิปอะน่ะ เจ้าไปเอามาแต่ไสรูปตัดต่อข่อยเบิ่งก็ฮู้ว่ามันเป็นรูปตัดต่ออู้เจ้าไปเบิ่งดีๆมันเป็นรูปตัดต่อล่ะบ่มีดอกบ่ได้ไปนั่งกับผู้ใดจักเที่ย
อืม แต่ละมื้อแต่ละเว้นมึงก็สร้างแต่ปัญหาเนาะ
ปัญหาอิหยัง
มึงก็ไปแต่ก็เนี่ยคันมันบ่มีหลักฐานกูบ่มาเว้าดอกเนี่ยมันมีหลักฐานเนี่ย
เจ้าไปเอามาแต่ไส
ฮะ
เจ้าไปเอามาแต่ไส
ก็กับหมู่เขาส่งมาให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมู่เขาส่งมาให้เนี่ย
หมู่ส่งมาหยังเขาตัดต่อใส่กันซื่อๆ
นั่นนั่น
ข่อยนอนอยู่บ้านเบิดมื้อบ่ได้ไปไสเลยมื้อวานนี่
ขอร้องขอร้องขอร้องหลายเที่ยวแล้วเด้อ
โอ้
หลายเที่ยวแล้วเด้อ
บ่มีดอกบ่มีดอกหลายเที่ยวไสบ่ได้ไปไสจักเที่ย
เออ อย่ายิ้ม
บ่ยิ้มดอก
ใส่บังดู
กูเครียดอยู่กูซีเรียสอยู่
นั่นน่ะคือยิ้ม
บ่ยิ้มดอกบ่กูบ่ยิ้มดอก
นั่น
ภาพตัดต่อไปไปนี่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 ภาพตัดต่ออย่ามาหาเรื่องข่อยออกไปไกลๆก็ข่อย
นะ
ไปนั่งเล่นซื่อๆ
อย่ายิ้ม นั่น
ไปนั่งเล่นเมื่อวานแป๊บเดียวนึงแป๊บเดียวข่อยจะกลับมาบ้านเนี่ยล่ะ
อยากมีผู้บ่าวบ่
บ่บ่อย่างนี้ดอก
เออ
แค่ไปนั่งคุยกันนิดๆ
นั่น
คุยกันนิดเดียว
เฮ้ย
แป๊บเดียวนึงแป๊บเดียวเลยก็กลับบ้านเลย
นั่น นั่น
บ่ได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นแค่นั่งเว้ากันซื่อๆ
นั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้ว โอ้อยากมีอีหลีติ
บ่บ่มีดอกบ่อยากมี
อืม อยากมีก็บอก
บ่บ่อยากมี
เอออยากมีก็บอก
บ่อยากมี
อืม เดี๋ยวสิหาให้
โอ้บ่ต้องหาให้ดอก
อืม
ไปหาอิหยังให้ข้อย
เออ แม่นอีหลีติน่ะยิ้มนั่นน่ะ
บ่ บ่แม่นเด้อล่ะ
นั่น
ยิ้มซื่อๆ
เออ ไปเลยมึงไปเมียบ้าน
ไปไส
ไปรถไป
อู้